<laughs> เจริญพรญาติโยมสวัสดีและสวัสดี สวัสดีครับผมป๋าเทพเรื่องบักท่าคนรูปล่อใจดี มีสินพ่อประมาณล้านกว่าบาทครับ นะครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ก็เสร็จภารกิจเลี้ยงเนื้อย่างเด็กๆขึ้นป สี่ ของโรงเรียนบ้านหวายเรียบร้อย เมื่อนี้พอดี จะไปจะไปหา เด็กน้อยครับ ว่าจะไปส่งจะไปรับ ไปรับโมจิไปส่งบ้าน น้องเคทนะครับโมกิไม่มีรถไฟก็เลยจะไปรับโมกิ ไปนอนกับน้องเคทตื่นเช้าขึ้นมาพรุ่งนี้ จะไปทำ จะไปที่สารคามนะครับไปทำคลิปไปทำ แผนการแผนงาน อิหยังเพิ่นละสตรีมมิ่งเพิ่นวันที่สิบนี่อีกว่าจะไปคุยกับอ้ายว่ารายละเอียดจังไดจังได นะครับก็ พอดีโมกิไม่มีรถไปนะครับ ก็เลยจะมารับโมกิไปส่งที่บ้านน้องเคท นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศบ้านโมกิบ้านโมกิกับบ้านป๋าเทพห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะครับ กับหน้ากล้องยังไงเนาะเดี๋ยวนะ <laughs> อ่าอันนี้คือ ทางเข้าบ้านโมกิ โมกิโมกิ โมกิอยู่บ้าน หนองสิมนะครับตำบลสามแยก อันนี้ขึ้นกับอบต.ของผมบ้านพรสวรรค์ตำบลสามแยกเหมือนกันแต่ขึ้นกับเทศบาล ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ถ้า เด็กๆมีงานก็ ไม่ต้องห่วงนะครับแม่ๆครับเขา จะโทรหาผมผมก็ ว่างผมก็พาเขาไปไม่ว่างผมก็ ให้เขาไปกันเอง <laughs> นี่ เมืองทางเขาบ้านโมกิครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ขับรถอยู่เด้อครับมือมันจะสั่นจักหน่อย ไม่รู้เตรียมตัวเสร็จหรือยัง นัดไว้ เตรียมตัวเสร็จแล้วค่ะคู่ขาเสร็จตั้งโดนแล้วค่ะกันมา เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวคันพอเสร็จเดี๋ยวจัดการมัน ตรงนี้ไปส่งโมกิไปอยู่เป็นเพื่อนน้องเคทนะครับวันนี้ นอนด้วยกันพรุ่งนี้เขาจะออกแต่เช้า ผมวันนี้ผมก็มีงานคอนเสิร์ตของผมนะครับท็อปมสอยู่เล่นอยู่หนองสูง วันพรุ่งนี้ก็ เดอะเคทข้าวฟ่างลูกสาวสุดที่รัก กับ โอเว่นแล้วก็แมนอาร์นะครับ นี่ถึงแล้วบ้านโมกิ อยู่บนนอ ถึงแล้ว เบิ่งเบิ่ง โอ้โห ไม่ใหญ่ห้องฝุ่น ฝุ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่ง <laughs> ดูบรรยากาศ ฟ้าวบัดยังกันจะไปหามูลห้าว <laughs> โอ้โหเตรียมกระเป๋าคุณครูบันทึกวิดีโอสวัสดีครับแฟนคลับหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออเออเปิดประตูมาลูก เอาเอาขึ้นมาไว้
เดี๋ยวไปแวะซื้ออาหารให้กระต่ายก่อน
เออเออซื้อทั้งอาหารกระต่ายทั้งอาหารข้นแหละ
แล้วก็ซื้อกับข้าวให้คนนำ
ซื้อซื้อยังล่ะเพื่อนจะกินยังล่ะ
เพิ่นอยากกินข้าวพะแนงค่ะ
พะแนงอยู่ร้านไหนลูก
อยู่ในเซเว่น
โอ้อ่าโอเค เด็กสมัยใหม่กินแต่เซเว่น
ซื้อเอาของไปไว้ในตู้เย็นค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะไปไหน
จะกลับหินเหล็กไฟค่ะ
จะไปหินเหล็กไฟเมื่ออื่นจะพากันไปใส่ลูก
ไปสารคามไปหาพี่ตุ้ยค่ะ
เออเอออ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรับเด็กๆแล้วพาไปซื้อของก่อนนะครับ ครับ อาหารสัตว์ทุกชนิดทุกประเภทที่เลิงนกทานะครับนี่มาซื้ออาหารให้กระต่าย กระต่ายของน้องเขียด จนบ่ได้เขามากเลยฝากซื้อ
ถ้าสวนกัน
โอ้คือหลายคือมีให้เลือกหลายแบบเนี่ย
อ้อยเลย รู้เลยเออ
อาหาร นี่อาหารกับ
นี่เนาะ มันกินแบบนี้
เอาหมากับกระโอ้กระต่ายบ่นี่แลบบิดบ่นี่
แล้ว
ว่ามันลูกหมา
แต่ใช่ป่ะ
นี่คืออาหารอาหาร อาหารลูกลูกสาวน้องเคท
บ่แม่นแล้วค่ะ เป็นของหนูแล้ว
<laughs> เป็นของเงินโมกีแล้ว
เพราะว่าหนูเป็นคนเลี้ยง
เออโมกีเป็นคนเลี้ยง โมกีเป็นคนเลี้ยงเป็นคนซื้ออาหารให้ นี่ฟางคือบ่ซื้อไปน้ำนี่คือบ่ซื้อไปเพิ่นนอนนั่นน่ะเป็นแค่เด่น
มันมันมีกรงมันอยู่
บ่
มันมีครบหมดเลย
นี่นะครับอำเภอเลิงครับ ตั้งอยู่หน้าปตทนะครับอาหารสัตว์มีครบ
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออาหารคน
เออตอนนี้มาซื้อตอนนี้มาซื้ออาหาร ให้กระต่ายก่อน
แล้วเราก็จะไปซื้ออาหารให้คน
เออต่อไปจะไปซื้ออาหารให้ใครนะ
ให้เคส
อืม
บอสใหญ่
อาหารคนนี่กินตามเซเว่น อืม
กินอาหารกระป๋อง
กินอาหารกระป๋อง
พรีเซนเตอร์ด้วย
เออเออครับทายให้โฆษณาให้ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับนี่ครับร้านอาหาร เลิงนกทานี่ นี่มาดูอาหารให้คนทีนี้ เมื่อกี้ดูอาหารให้แมว เอาอย่างคนกินอย่างนี้แหละ
กินแกงทะเล
นี่
ใช่ไหม น่าจะใช่
<laughs>
โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวถือถือว่าอะไร มันมีบ่ล่ะ อืม เออเอาเอาไป ซื้อไปสองอันเพิ่นกินจักอันนะเวียบใส่ ผู้ใดเนี่ยอยู่น้ำเพิ่นน่ะ
มีแค่สองคนนี่เหรอ
สองคน โมจิกับอันเคสนี่บ่
แล้วก็ซื้อข้าวผัดชีด้วย
เออก็ซื้อไปแล้วเพื่อได้มันบ่ได้ออกมาได้หรอก
เพิ่นมากินสองอย่าง
เออ
อีกอย่าง มาเป็นอย่างวะ
กินเผ็ดไม่ได้ อย่างอื่นกินได้ทุกอย่างกินเผ็ดไม่ได้อย่างเดียวเคส คุณ โมจิมันกำลังเลือกอาหารให้หมู่เพิ่นอยู่ เบ้ย
แล้วก็มีอ่ะเองเงาะกระป๋อง
<laughs> พี่อยู่ในตู้เย็นพี่ ไหน
อยากกินตัวนี้
เอาคืออันน้อยอันใหญ่บ่มีบ่ ของใหญ่บ่มีบ่ลูก
ซื้อไปสองอัน
ของ เออเอาซื้อไปสองอันก็ได้มันบ่ได้ออกมา ไป อาหารแมวได้แล้วอาหารคนได้แล้วครบหรือยังมาดูสิหันหน้ามาดูสิ นี่อาหารคนก็ได้แล้ว เอาอยู่รอดแล้วมื้อนี้
ซื้อนมไปด้วย
เออไป เออปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวจะไปส่งเด็กๆนะครับไปส่งเด็กๆแล้วผมก็จะกลับมา ไปงานต่อผม
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเอาไปจ่ายตังค์ได้ทีเนี้ย ไปจ่ายตังค์กันนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึง เอ่อ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนวะ ถึงเอท่าเขาบ้าน
เออ วันนี้เราจะไป เมื่อนี้เขาเอาคนสวยมาส่งหาคนสวย
<laughs> มาหาเคสค่ะ
เออ
อีกประมาณหาหกโลก็หอดละจ้า
สร้างวิ่ง นี่นี่นี่เห็นป่ะร้านที่กู้คิดว่าจะมาถ่ายหนังสั่นให้ตรงนี้เลย ร้านขายกับเขาอยู่ข้างทางร้านนี้เห็นป่ะ
อ๋อ
ดีป่ะได้บ่ได้โล่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่
เดี๋ยวสักครู่ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ได้อาหารอันกระต่ายแล้วก็กับแกงพะแนงแล้วก็
ยกก็มึงเนี่ยอ้างกันตายเลย
อันนี้ก็คืออาหารกระต่ายนะคะ
ยกให้กล้องดูเลย
ของไมโลค่ะ ตอนนี้ไมโลสิเป็นตุนแล้วจ้า
อืม
กินทั้งกะเพราแล้วก็กินทั้งแครอท
อืมไมโลนี่เป็นลูกของใครเดี๋ยวนี้
เป็นของหนูละมั้ง เพราะว่าหามือแล้วเครียดว่าเกียเลย
บ่ บ่
น้ำก็บ่ให้ข้าวก็บ่ให้
บ่เอาลงอีกหน่อยกล้องเลยนะมันเออ
หนูเป็นคนเกียร์ทุกวันนะคะ
เออเป็นลูกของโมจิไปแล้ว
ตะกี้มันมันจอยมือนี่มันเป็นตุนแล้ว
ว่า
เพราะว่ามันกินทุกขาบเลย
อืม
ทุกทุกทุกชั่วโมงหนึ่ง
อืม อืม
อาหารนี่ตั้งแต่ ไปมือแรกนะเต็มเต็มถุงเด้แต่ว่า มือนี้เบิดแล้ว
อืม
เป็นพิษนะคะ ตอนนี้กระต่ายเป็นพิษ
อืม
เดี๋ยวเจ้านายมันก็เอาไปหนีไปที่จ่าพี่ดอก
อืม
ให้ดูโฟด
บรรยากาศดีดีครับฝนเริ่มมาเมื่อสองสามมือมานี่ฝนมาครับนี่เริ่มดินเริ่มซุ่มแล้วครับเนี่ย
อยู่นี่ฝนตกทุกวันเลยนะคะ
นี่บ้านบ้านโคกระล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 ะ
<laughs> ไม่ใช่กกอกนะคะ
ไม่ใช่กกอกนะมันโคกกระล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 ะแถวนี้มีทีมกำเนิดหมอลำดังหลายคนนะครับแถวนี้
มีแต่คณะดังๆ
แมน มันเป็นเสื้อเป็นไข่ตัว เป็นเสื้อเป็นไข่เคยมากเคยลองเคยลำ
หมอลำอยู่ในเชื้อ
หมอลำมีเสื้อคือคู่ให้เธอลองเพลงเห็นบ่
<laughs> อินดี้
อินดี้มันเป็นหมอลำเลยอันนี้โอ้ยตายแล้วนะ
รอบนี้ก็ร้องแต่เพลงหมอลำจ้า
อืม
ก็จะมีเพลงไออะไรนะของพี่ที่ครูเบสแล้วก็
อืม
สองนาทีก็มีแฮงแล้วก็มีเพลงสาเพลงหนึ่งเป็นเพลงไอจบแบบเท่ๆนะคะ เพลงใหม่ล่าสุด
เบอร์ของเพื่อนได้จะร้องหนูคิดไอ้หนูอัน
หนูจะเป็นคนร้องค่ะ
หนูคิดดีบ่
ค่ะ ส่งเพลงให้เคทแล้ว
เออ ร้องถึงว่าละหนู
ถือค่ะ ซ้อมไว้แล้ว
อืม บ่
ตะกี้ร้องว่าเป็นเคทถ้าร้องน้ำเทื่อเดียวก็ร้องได้เลยแบบนี้
อืม
มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ
อืม
ก็ถึงไอแถวโรงเรียนนะจ๊ะ
โรงเรียนโรงเรียนนี่ผู้มาสอนเขตโรงเรียนนี่นะ นี่อาคารใต้อาคารเนี่ยมาเรียนครูแด่น้ำกันนี่เห็นไหมนี่
แต่ก่อนหนูก็เรียนคุณครูแดนนะคะ แต่ว่าลืมหมดแล้ว
นี่ ลืมหมดแล้วที่บ้านน้องซิมใช่ไหม
ใช่
เรียนกับครูครูโชย
ใช่ใช่คุณครูโชย
ครูโชยเรืองนกทาน้องซิม
ครูโชยก็จะไปโบกรถให้อยู่หน้าโรงเรียนเริงทุกวันนะคะ ก็จะเห็นทุกวัน
<laughs> นี่โรงเรียนครูครูสอนเคสอยู่โรงเรียนนี่พวกของหินเหล็กไฟเนี่ยโรงเรียน
ตอนนั้นพันพันตั๋วว่าจะพาไปดูห้องห้องขังนะคะ ไม่ไม่ได้ไปดูเลย
<laughs>
ถึกตั๋วถึกต้มแบบคัก ดีใจเพราะว่าอย่างไอเรียนครูแดไม่ได้เรียนไอหนังสือไม่ได้เรียนคณิตเรียนค่ะ
ไม่ ไม่ต้องเรียนคณิตได้เรียนพร้อมได้มวนพร้อม
ใช่ ได้สมุดไอสติกเกอร์ไอ
อ่าสร้าง
ใช่ใช่เป็นสติกเกอร์นะคะ
<laughs> เออ
ดีดีขึ้นอย่างนี้
นี่
เอาไปติดอันล้างมือวันนี้
วางโง่ติดหน้าผากโง่ติดไปติดกระเป๋าเสือไป
<laughs> ภูมิใจ
เด็กก็ อืม
<laughs> ได้ไอใบไอประกาศสินอะไร
ไปประกาศแย่
ใช่
อืม
บ่ได้เรียนอันบางบางอาทิตย์เพิ่นก็บ่มาสอนกันแต่ก็ได้คือเก่า
อืมเขาเขาต้องการให้เน้นเรื่องยาเสพติดอย่างอื่นเขาก็เสริมเสริมไปแค่นั้นแหละ อืม
นี่ถึงทางเข้าบ้านหินเหล็กไฟแล้วนะคะ
ถึงเข้าบ้านแล้ว บ้านนี้หินเป็นเหล็กเหล็กเป็นไฟ
นี่ <laughs>
มันเลยจวดเลยจาดใส่กันเบิดทุกไฟ <laughs> ตั้งไฟตั้งใส่กันมันหินเหล็กไฟเนาะเบิ่งแต่ซื้อบ้านนี่แหละ
มันร้อนแรง
มันร้อนแรงนะมันทุกทุกอย่างเลย จวดเป็นจวดเลย โอเค นี่เอาแล้วกลับหน้ากล้องได้ไหมลูก
กลับไม่ได้
ไม่ได้ก็เอาทางนั้นเอาปิดปิดปิดตัวนี้เลย ปิด
นี่ค่ะ
เออนี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ
นี่ค่ะ คนขับรถ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเจริญพร มาแล้วมาแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
วันนี้เรามีหน้าที่รับส่งส่งอาหารครับวันนี้ เขาเอื้อนไว้ไรเดอร์บอก
ไรเดอร์แมน
ไรไรเดอร์เถ่าส่งฮอตที่ <laughs>
อันนี้ก็จะทางเลี้ยวเข้าบ้านนะคะ แล้วก็จะเลี้ยว
อืม
เป็นศาลาประชาคม
เออ ให้ถึงบ้านเลยนะ ใกล้จะถึงแล้ว
ไปอีกโค้งหนึ่ง
ไปอีกคู่หนึ่งสำหรับใครที่จะมาให้กำลังใจน้องเคทถึงบ้านก็ดูเส้นทางนะครับตาม Google
ใช่แล้วค่ะ นี่
รับรอง
ฝนมันจะตกเลย
รับรองมีน้ำมันเติมแน่ๆน้ำมันบ่เบิดแน่ๆ
<laughs>
<laughs> มีรถน้ำมันหมดไงเลย อ่าโค้งนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
นี่บ้านก็สิเป็นบ้านหลังสีแหล่ๆนิดนึง
ก็จะเห็น สีเลย ก็จะมีเยลุนก็จะมาขายชาเย็นยิ้มเปื่อยๆทุกวันนี่เยลุน
<laughs> เป็นร้านอันข้างเราเหรอใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
<laughs> ข้าง ข้างเหล้า
ข้างเราคาเฟ่
ข้างเหล้าคาเฟ่ซื้อเป็นผ้ากันตั้ง น่าดูถึงแล้วนะ
นี่ค่ะหอดดา
เออ
สงสัยหิวเขาวแล้วมั้งปัน
เออหนาบุดหนางอแล้วประมาณนี้
นี
เด้อ
่ เพิ่นก็สิอยู่ค่ะ นั่นเพิ่นเพิ่นพากันแนม ไผเนาะไผเนาะ
อยู่ห้องนั่นแหละเนาะอยู่ห้องกับย่า
อยู่ออฟฟิศ น่าจะอยู่ออฟฟิศ
ไปไปประตูลงกันเลย
ไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาอาหารกระต่ายกัน
อืม บอกเพิ่นอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่า
เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้ว
เพิ่นเรียบร้อยอยู่บ่อยู่ในห้องนะ ไปเดิน สวัสดีและสวัสดี เลขที่ออก หนึ่งสี่แปด แปดสี่ ย่าสวัสดีครับย่าทวด มาส่งเด็กน้อยมื้ออื่นเขาจะไปธุระกัน เอามาอะไรนะ นอนมาลูก ตื่นแล้วมาลูกสวัสดีเอา นี่ครูถ่ายคลิปไปด้วยดิเอานี่ อาหาร <laughs> เออ
นี่คืออาหารของเรานะคะ
บอก นะ
อาหารของเราค่ะ เรากินตัวนี้นะคะ เราไม่ได้กินข้าว
อาหารแมว
อาหารกระต่าย
อาหารกระต่าย ได้ก็อีกอ่ะ อันผมติดคอนเสิร์ตนี่ล่ะผมติดงานคอนเสิร์ตผมอืม คอนเสิร์ตอยู่หนองสูงยา ของผมเอง